สวัสดีครับ มาพบกับช่องอั้ม เอ็นจี อีกแล้วนะครับ วันนี้อั้มมีสาระดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดกำลังมองหาวิธีการ crop เว็บไซต์ที่เป็นขนาดความยาวทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีสอนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้าหน้า Safari เลยนะครับ หาข้อมูลที่เราต้องการจะ crop นะครับ ตัวนี้ผมเข้ามาเป็นข้อมูล iPhone 11 นะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็จะมีปุ่ม Home แล้วก็เลือกถ่ายภาพหน้าจอนะครับ หรือว่ากดปุ่มปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการ crop รูปเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เรามาเลือกเป็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ เราลองเลื่อนดู ก็จะเป็นเว็บไซต์ทั้งหมดที่เราต้องการจะ crop นะครับ เสร็จแล้วเลือกเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาเป็นบันทึกไฟล์ pdf นะครับ แล้วก็เลือกเป็นไฟล์ที่เราต้องการ ตอนนี้ผมเคยบันทึกแล้ว แล้วก็บันทึกแทนที่ไปเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วภาพที่เราได้นะครับ ก็จะต้องเข้าไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราบันทึกได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาระดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องอั้ม เอ็นจี ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ